สวัสดีท่านผู้ปกครองและสวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องเกี่ยวกับพันธุศาสตร์ค่ะ ซึ่งเป็นหน่วยที่2ของวิชาวิทยาศาสตร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่3นะคะ ก่อนอื่นขออนุญาตแนะนำตัวค่ะ ชื่อ KRUNAMFON นะคะ นางสาวธนาวดีจงใจรัก เป็นนักศึกษาฝึกประสบการณ์สาขาวิชาวิทยาศาสตร์ทั่วไป มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมค่ะ ซึ่งในเรื่องของพันธุศาสตร์นี้นะคะ ก็มีทั้งหมด 11 ตัวชี้วัดค่ะ แบ่งออกเป็น 3 หน่วย ได้แก่ หน่วยแรกนะคะ โครโมโซมและการค้นพบของเมนเดล หน่วยที่2 โครโมโซมมนุษย์และความผิดปกติทางพันธุกรรม หน่วยที่3 สิ่งมีชีวิตดัดแปลงพันธุกรรมค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนหน่วยแรกกันค่ะ ก็คือเรื่องโครโมโซมและการค้นพบของเมนเดลค่ะ นักเรียนสงสัยกันไหมคะว่าทำไมเด็กเล็กๆที่เพิ่งเกิดมาถึงมักจะถูกเปรียบเทียบว่ามีส่วนนั้นส่วนนี้เหมือนกับพ่อกับแม่อาทิเช่น ตาเหมือนคุณพ่อจมูกเหมือนคุณแม่ และก็เมื่อเราเด็กทารกคนนั้นเนี่ยโตไปก็อาจจะมีลักษณะนิสัยบางอย่างที่เหมือนกับคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าหรือคุณตาคุณยายนั่นเอง ซึ่งลักษณะเหล่านี้ค่ะก็คือลักษณะของสิ่งมีชีวิตที่ถ่ายทอดจากรุ่นหนึ่งไปสู่อีกรุ่นหนึ่ง ซึ่งลักษณะเนี้ยเราเรียกว่าพันธุกรรมนั่นเองค่ะ ลักษณะที่ถ่ายทอดทางพันธุกรรมนะคะ ที่เราเห็นได้อย่างชัดๆเลยก็อย่างเช่น นี่ค่ะ เราสังเกตครอบครัวสองครอบครัวนี้นะ เรามาดูที่ฝั่งของคุณผู้หญิงกันก่อนเลย ผู้หญิงคนนี้มีลักษณะผมหยักโศกเหมือน คุณแม่ แล้วก็มีลักษณะของ ดวงตาเหมือนคุณพ่อ จมูกเหมือนคุณแม่ใช่ไหมคะ ส่วนฝั่งคุณผู้ชายล่ะคะ คุณผู้ชายก็มีลักษณะผมเหมือนใครคะ เหมือนคุณย่าถูกไหมคะ เหมือนคุณแม่คนนี้นะคะ แล้วก็มีลักษณะจมูกเหมือนกับคุณพ่อ เมื่อสองคนนี้แต่งงานกันค่ะ แล้วก็มีลูกชายและลูกสาวนะคะ ซึ่งลูกชายและลูกสาวจะมีลักษณะผมเป็นยังไงคะ ลักษณะผมของลูกชายกับลูกสาวเหมือนกับคุณแม่ไม่มีผิดเลย แต่ว่า ลูกชายเนี่ยจะมีปากเหมือนใครคะ เหมือนคุณพ่อ แล้วก็ลูกสาวมีปากเหมือนคุณแม่ เนี่ยแหละค่ะ คือลักษณะที่ถ่ายทอดทางพันธุกรรมค่ะ อย่างที่บอกไปค่ะ ลักษณะที่ถ่ายทอดทางพันธุกรรมก็คือเราเห็นได้ชัดก็อย่างเช่นพวกลักยิ้มค่ะ สีของลูกตาดำนะคะ หรือแม้กระทั่งเส้นผม ผมตรง ผมหยักโศก ผมเส้นใหญ่ ผมเส้นเล็กก็เป็นลักษณะที่ถ่ายทอดทางพันธุกรรมเหมือนกัน นอกจากนี้นะคะก็มีลักษณะที่ไม่ใช่ลักษณะการถ่ายทอดทางพันธุกรรมค่ะ ก็คือ ลักษณะที่เกิดหลังจาก ที่เราเกิดออกมาจากท้องพ่อท้องแม่นั่นเอง ก็อย่างเช่นพวกรอยแผลเป็น หรือแม้แต่กระทั่งการทำศัลยกรรม สมมุติว่า ครู ไปทำจมูกมา ไปทำจมูกมา จมูกโด่งมาก แล้วก็จมูกเล็กเลย แต่ว่าลูกของครูออกมา อุ๊ย ทำไมดั้งลูกครูน้อยๆ ก็เพราะว่าลูกเนี่ยได้รับการถ่ายทอดทางพันธุกรรมจากการ ก่อนที่จะทำจมูกนั่นเองค่ะ โอเค เรามาดูเรื่องความแปรผันทางพันธุกรรมนะคะ ความแปรผันทางพันธุกรรมคืออะไร เรามาดูจากเด็ก5คนนี้กันก่อน เด็ก5คนนี้ถ้าเรามองเผินๆก็คือ พวกน้องๆก็มีตาหูจมูกปากนิ้ว5นิ้วเหมือนกันหมดทุกอย่างถูกไหมคะ แต่ถ้าเรามองไปลึกๆเราจะเห็นว่ารายละเอียดของแต่ละ องค์ประกอบบนร่างกายของน้องๆเนี่ยจะแตกต่างกันอย่างเช่นเรามาดูน้องคนที่2น้องคนที่2มีลักษณะผมเป็นยังไงคะ ผมตรง แต่น้องคนที่3เป็นยังไง มีลักษณะเป็นผมหยักโศก อันนี้แหละค่ะ ความแปรผันทางพันธุกรรมก็คือความแตกต่างที่พบในสิ่งมีชีวิตเดียวกัน เด็ก5คนนี้เป็นสิ่งมีชีวิตเดียวกันไหม เด็ก5คนนี้เป็นสิ่งมีชีวิตเดียวกันนะคะ ก็คือจะแบ่งออกเป็นลักษณะที่แปรผันแบบไม่ต่อเนื่องและลักษณะที่แปรผันแบบต่อเนื่อง เรามาดูกันว่าลักษณะที่แปรผันแบบไม่ต่อเนื่อง มีอะไรบ้าง ลักษณะที่แปรผันแบบไม่ต่อเนื่องนะคะ เห็นชัดๆเลยก็คือ ลักษณะเหล่านี้เนี่ยเราจะเห็นความแตกต่างได้อย่างชัดเจน แล้วก็เกิดจากอิทธิพลทางพันธุกรรมเพียงอย่างเดียว อาทิเช่น รูปแรก เป็นยังไงคะ คนหนึ่งมีติ่งหูกับอีกคนหนึ่งไม่มีติ่งหู แล้วก็น้องคนนี้มีลักยิ้ม แต่อีกคนหนึ่งกลับไม่มีลักยิ้ม อันนี้ค่ะ คือการแปรผันแบบไม่ต่อเนื่อง ซึ่ง เน้นย้ำก็คือเกิดจากอิทธิพลจากพันธุกรรมเพียงอย่างเดียว ส่วนลักษณะการแปรผันแบบต่อเนื่องนะคะ ก็คือเราเนี่ยจะแยกความแตกต่างเนี่ยไม่ค่อยได้ แล้วก็นอกจากอิทธิพลทางพันธุกรรมแล้วยังมีอิทธิพลจากสิ่งแวดล้อมภายนอกมากระตุ้น อาทิเช่นเรื่องของความสูงนั่นเอง ถ้าเราได้รับสารอาหารและออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ก็จะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยมีโอกาสที่จะสูงขึ้นมากกว่าคุณพ่อคุณแม่ถูกไหมคะ อันนี้คืออิทธิพลที่เกิดจากสิ่งแวดล้อมภายนอก หรือแม้กระทั่ง การอ้วนผอม ถ้าเราอดอาหารหรือถ้าเราทานเยอะๆก็จะทำให้รูปร่างของเราเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปได้อันนี้คือเป็นการแปรผันแบบต่อเนื่องนั่นเอง ครูจะฝากกิจกรรมไว้หนึ่งกิจกรรมค่ะ ชื่อว่ากิจกรรมรู้ชัวร์หรือมั่วนิ่ม ถ้าเรามาเรียนถึงตรงนี้แล้ว ครูก็อยากให้นักเรียนของคุณนะคะ ลอง แยกลักษณะค่ะของการแปรผันแบบต่อเนื่องกับไม่ต่อเนื่องดูซิว่านักเรียนจะแยกออกไหม และเราจะมาเฉลยกันในอาทิตย์หน้านะคะ ลักษณะของการถ่ายทอดทางพันธุกรรมเนี่ย มันก็จะมี สิ่งสิ่งหนึ่งที่เป็นตัวควบคุมนั่นก็คือ โครโมโซมนั่นเอง ซึ่งโครโมโซมเนี่ยค่ะ มันอาศัยอยู่ในนิวเคลียส และนิวเคลียสอยู่ในไหนเอ่ย นิวเคลียสก็อยู่ในเซลล์ของร่างกายในทุกๆเซลล์นั่นเองค่ะ โครโมโซมคืออะไร เรามาดูกัน โครโมโซมคืออะไร โครโมโซมก็คือที่อยู่ของหน่วยพันธุกรรม ซึ่งมันจะทำหน้าที่ควบคุมการถ่ายทอดลักษณะ ทางพันธุกรรมของสิ่งมีชีวิต อาทิเช่น การถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมอย่างเมื่อกี้ก็คือว่าจะมีลักษณะของสีของลูกตา ผม แล้วก็ เรื่องของเพศด้วยนะคะ นี่เลยคือรูปร่างหน้าตาของโครโมโซมนะคะ โครโมโซม มีลักษณะคล้ายๆอะไร ดูสิ มันจะมีลักษณะคล้ายๆกับปาท่องโก๋นั่นเอง ซึ่งไอ ตรงเนี้ยค่ะ ถ้าเราฉีกมันออกมาเนาะ เป็นหนึ่งขา อย่างนี้เราจะเรียกมันว่าโครมาทิดค่ะ ซึ่งไอโครมาทิด2อันเนี่ยจะเชื่อมต่อกัน และอีจุดตรงกลางเนี่ยของโครมาทิดทั้ง2อันเนี่ยเราจะเรียกว่าเซนโทเมียร์ และก็ ในโครมาทิดเนี่ยก็จะมีโครมาทินที่มีลักษณะเหมือนเส้นด้ายค่ะ คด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 รวมตัวกันเป็นโครมาทิดนั่นเอง ค่ะ ซึ่งโครโมโซมที่เหมือนกันนะคะ ที่อยู่ในเพศชาย เพศหญิง ที่มีบทบาทในการกำหนดลักษณะทางพันธุกรรมต่างๆในร่างกายนะคะ เราจะเรียกโครโมโซมนี้ว่าโครโมโซมร่างกายค่ะ หรือว่าออโตโซมนั่นเอง แต่โครโมโซมที่แตกต่างกันในเพศชายและเพศหญิงนะคะ เราเรียกว่าโครโมโซมเพศค่ะ หรือว่าเซ็กส์โครโมโซมค่ะ ซึ่งโครโมโซมเพศชายกับเพศหญิงมันแตกต่างกันยังไง อันนี้ก็คือโครโมโซมเพศหญิงนะคะ ลักษณะของโครโมโซมเนี่ยก็จะเป็นโครโมโซมเต็มแท่งค่ะ ทั้งสองโครโมโซม แต่โครโมโซมของเพศชายค่ะ จะมีลักษณะแค่ครึ่งแท่งค่ะ อันนี้ก็คือข้อแตกต่างของโครโมโซมเพศชายและโครโมโซมเพศหญิงนะคะ เรามาดูกัน นี่เห็นไหม ไอ้พวกนี้คืออะไรคะตั้งแต่หมายเลข1ถึง22เราจะสังเกตเห็นว่าโครโมโซมทุกตัวมีลักษณะเป็นยังไงลักษณะเหมือนกันนะคะอันนี้เราจะเรียกว่า ออโตโซมหรือว่าโครโมโซมร่างกายแต่จะมีตัว สุดท้ายเลยใช่ไหมคะที่มันมีลักษณะแตกต่างกันก็คืออันไหนที่เป็นแท่งยาวๆเต็มแท่งเนี่ยเราจะเรียกว่ามันคือโครโมโซมที่บ่งบอกความเป็นเพศหญิง แต่อันไหนที่มีลักษณะมีหนึ่งตัวที่ว่าเป็นครึ่งอันก็คือเป็นโครโมโซมที่บ่งบอกลักษณะของโครโมโซมเพศชายนั่นเองค่ะ เราจะสังเกตได้ว่าโครโมโซม จะอยู่ในตำแหน่งเดียวกันถูกไหมคะที่เหมือนกันจะอยู่ในตำแหน่งเดียวกันก็หมายความว่า โครโมโซมของสิ่งมีชีวิตเดียวกันเนี่ยก็จะมีลักษณะที่เหมือนกันอยู่ในตำแหน่งเดียวกัน ต่อไปอันนี้คือตัวอย่างของโครโมโซมของสิ่งมีชีวิตนะคะ เรามาดูตัวแรกก็คือถั่วลันเตาจะมีโครโมโซมร่างกาย14แท่ง ส่วนข้าวโพด10นะคะ ข้าว24มะเขือเทศ24แมลงหวี่8แมลงวัน12สุนัข78นะคะปลากัด42ลิงชิมแปนซี48คน46ไก่40ไก่เท่าไหร่ไก่78แล้วก็หนู42เราจะเห็นได้ว่าเซลล์ร่างกายของเราเนี่ย เป็นไง พอมาเป็นเซลล์สืบพันธุ์มันจะหายไปครึ่งหนึ่ง หายไปครึ่งหนึ่งเพราะว่าอะไร เราจะต้องได้รับเซลล์ จาก ฝั่งคุณพ่อ ครึ่งหนึ่งแล้วก็ฝั่งคุณแม่อีกครึ่งหนึ่งมาผสมรวมกันก็จะกลายเป็นเราหนึ่งคน ดังนั้น เซลล์สืบพันธุ์นะคะจะมีจำนวนครึ่งหนึ่งของเซลล์ร่างกาย ต่อไป ในโครโมโซมของเราเนี่ย ในตัวของโครโมโซมของเราเนี่ยก็จะมีส่วนประกอบอีกหนึ่งอันข้างในโครโมโซมก็คือ DNA DNA คืออะไร DNA ก็คือสาย นิวคลีโอไทด์สองสายนะคะบิดเกลียวรวมกัน โดยมีสารเคมีที่เราเรียกว่าเบสเนี่ยเป็นตัวยึดสายทั้งสองเอาไว้เรามาดูนี่ในโครโมโซมเห็นไหมนี่โครโมโซมเสร็จแล้วปุ๊บมันก็มี อะไรเอ่ยอันนี้คืออะไรโครมาทินใช่ไหมโครมาทินขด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 กันแล้วแยกลงไปเนี่ยมันก็จะมี อะไร จะมีอะไรแยกลงไปภาคต่อ มี DNA นี่อันนี้ก็คือตัวของสายนิวคลีโอไทด์ที่พันกันเป็นสาย DNA นั่นเอง DNA ทำหน้าที่อะไร DNA นะคะ หน้าที่หลักๆของมันเลยก็คือ 1 นะคะ DNA จะทำหน้าที่จำลองตัวเองค่ะ DNA ของสิ่งมีชีวิตเนี่ยจะมีความสามารถในการจำลอง และก็สร้างตัวเองขึ้น ในขณะที่เกิดกระบวนการแบ่งเซลล์ เพื่อให้ได้สาย DNA เกิดใหม่ โดยที่สาย DNA เกิดใหม่เนี่ยก็จะมีรหัสพันธุกรรมเหมือนเดิมทุกประการ อันนี้เขาเรียกว่าการจำลองตัวเอง และอีกหนึ่งหน้าที่ของมันก็คือ การถ่ายทอดข้อมูลทางพันธุกรรม หรือเราเรียกว่า transcription ก็คือ DNA เนี่ยสามารถถูกถอดรหัสพันธุกรรม เพื่อสร้างเป็น RNA ซึ่ง RNA ตัวเนี้ยจะทำหน้าที่กำหนดการเรียงตัวของกรดอะมิโนในกระบวนการสังเคราะห์โปรตีน ซึ่งโปรตีนที่มันถูกสังเคราะห์ขึ้นมาเนี่ยจะถูกนำมาเป็นส่วนประกอบสำคัญของโครงสร้างต่างๆภายในเซลล์ของเรา หรือนอกจากนี้นะคะ มันยังทำหน้าที่เป็นตัวเร่งปฏิกิริยาทางชีวเคมีหรือในเอนไซม์ของสิ่งมีชีวิต ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็จะได้ไปเรียนลึกๆต่อในระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ใน DNA นอกจากใน DNA แล้ว ก็ใน DNA ก็ยังมีตัวอีกหนึ่งตัวที่สำคัญมากๆๆๆก็คือว่า ตัวนี้เรียกว่ายีน ซึ่งยีนคืออะไร ยีนก็คือหน่วยพันธุกรรมที่อยู่บน DNA นั่นเอง ยีนก็อยู่บน DNA อีกทีนึง ซึ่งมีลักษณะเรียงกันเหมือนสร้อยลูกปัดนั่นเองค่ะ ทำหน้าที่ควบคุมและก็ตัวนี้แหละที่เป็นตัวถ่ายทอดลักษณะต่างๆทางพันธุกรรมจากพ่อแม่ไปสู่รุ่นลูกรุ่นหลานโดยการผ่านเซลล์สืบพันธุ์นั่นเอง สรุปง่ายๆจากภาพนี้เลย อันแรกเลยคือในร่างกายของเราก็จะมีเซลล์ถูกไหม และเซลล์ทุกเซลล์ของเซลล์สัตว์จะมีนิวเคลียส ซึ่งในนิวเคลียสเนี่ยแหละค่ะ คือที่อยู่ของโครโมโซม ในโครโมโซมก็จะมี สายของ DNA ซึ่ง DNA ก็จะมี ยีนที่เป็นตัว อะไรคะ ถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมอาศัยอยู่นั่นเอง วันนี้นะคะ ก็มีการบ้านเล็กๆน้อยๆ ก็คือ ให้นักเรียนนะคะวาดรูปโครโมโซม แล้วก็ชี้องค์ประกอบของโครโมโซมให้ถูกต้อง อันนี้ส่ง ไว้ใน ไลน์กลุ่มนะคะ โพสต์รูปลงในไลน์กลุ่มได้เลย ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็จบการสอนเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าสงสัยอะไร นักเรียนสามารถทัก คุณครูได้เลยได้ตลอดเลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ